คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับเรื่องต่อไปนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณโดยตรงขออนุญาตนะครับไม่มีการใส่ร้ายใส่สีเอาตัวเลขข้อมูลมาให้ดูการส่งออกเดือนมีนาคมติดลบ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในรอบแปดเดือนสามเดือนแรกการส่งออกหดตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านผู้ชมติดตามตัวเลขเศรษฐกิจกับการส่งออกอย่างใกล้ชิดจะทราบดีว่าตอนนี้ภาคการส่งออกไทยที่มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีพาณิชย์อยู่นั้นตกอยู่ในภาวะที่ย่ำแย่อย่างยิ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมามูลค่าการส่งออกมีมูลค่า สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์หดตัวไป สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นการส่งออกติดลบครั้งแรกในรอบ แปด เดือนตั้งแต่ รัฐบาลชุดคุณเศรษฐามาเป็นนายกและคุณภูมิธรรมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ส่วนภาพรวมการส่งในไตรมาสแรกของปีนี้ระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมก็ติดลบเช่นกันอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถ้าเราเปรียบเทียบตัวเลขของไทยกับตัวเลขประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆในภูมิภาคที่เขาทยอยประกาศตัวเลขการส่งออกปรากฏว่าการส่งออกของไทยในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คุณภูมิธรรมครับติดลบสูงสุดในภูมิภาคคือการส่งออกของจีนติดลบ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียติดลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียติดลบ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ติดลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไต้หวันติดลบบวกไต้หวันบวก สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนามบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนของไทยนั้นติดลบ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณภูมิธรรมครับนี่คือข้อมูลนะฮะที่หาได้ ข้อมูลในโลกนี้ ไม่ใช่เป็นข้อมูลมโนไม่เหมือนผลการตรวจสอบแลบของคุณ จากข้าวสิบปีเอาละผมจะเจาะเป็นเรื่องๆให้ดูนะฮะผมเป็นห่วงคุณภูมิธรรมคุณหยุดกินกินเพื่อนายเพื่อช่วย คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรผมอยากคุณกลับมาพิจารณาตำแหน่งที่คุณนั่งอยู่ว่าคุณควรจะทำอะไรให้ประเทศชาติบ้าง คุณภูมิธรรมรู้หรือเปล่าว่าสินค้าเกษตรของไทยที่ผ่านมานอกจากข้าวไทยที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคุณภูมิธรรมรู้ใช่ไหมว่าเราเนี่ยได้สูญเสียการส่งออกให้กับอินเดีย และกำลังจะสูญเสียอันดับสองให้กับเวียดนามในระยะเวลาอันใกล้นี้แล้ว ล่าสุดมีข่าวที่ช็อกโลกผลไม้ไทยชาวสวนบ้านเราคือทุเรียนไทยได้สูญเสียตลาดในประเทศจีนให้กับทุเรียนเวียดนามไปเรียบร้อยแล้วในช่วงเวลาแค่ไม่ถึงสองปีเป็นประจักษ์พยานของความอ่อนด้อยของกระทรวงพาณิชย์ท่านรัฐมนตรีเอาแต่เล่นการเมืองจนทำให้ไทยต้องเสียตลาดราชาผลไม้ที่มีมูลค่าการส่งออกมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมามีข่าวชิ้นหนึ่งจากสำนักข่าวซินหัวที่ถูกกล่าวถึงกันอย่างมากคือข่าวที่ว่าทุเรียนไทยแพ้เวียดนามหลุดแชมป์ส่งออกไปจีนข้อมูลจากสำนักข่าวซินหัวบอกว่าทุเรียนจากเวียดนามตอนนี้ครองตลาดจีนเกือบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยทุเรียนไทยซึ่งตกลงมาเหลือ สามสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และทุเรียนฟิลิปปินส์ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆข้อมูลและตัวเลขส่วนแบ่งตลาดทุเรียนในจีนดังกล่าวเป็นเรื่องน่าตกใจอย่างยิ่ง เพราะเพียงสองปีก่อนหน้านี้ทุเรียนไทยครองสัดส่วนคุณภูมิธรรมพร้อมยังครับในตลาดจีนสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ได้รับอนุญาตให้ส่งออกทุเรียนสดไปจีนได้ แต่หลังจากที่จีนเปิดตลาดเพิ่มเติมทุเรียนเวียดนามก็หลั่งไหลสู่ตลาดจีนอย่างรวดเร็วจีนเพิ่งจะอนุญาตให้เวียดนามส่งออกทุเรียนไปประเทศจีนได้เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบห้า หรือไม่ถึงสองปีก่อนนี่เองแต่ทว่าทุเรียนเวียดนามกลับแซงหน้าทุเรียนไทยในตลาดจีนแล้วก่อนหน้านี้นะครับมีผลการวิเคราะห์ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ระบุว่าทุเรียนจากเวียดนามจะเป็นคู่แข่งที่น่ากังวลที่สุดของไทยในวันข้างหน้าต้องใช้เวลาอีก สามถึงหก ปีแต่หลายคนคาดไม่ถึงว่าแค่ไม่ถึงสองปีทุเรียนไทยก็สูญเสียตลาดให้กับทุเรียนเวียดนามไปเรียบร้อยแล้วความจริงแล้วถ้ากระทรวงพาณิชย์ไม่มัวแต่มางุมมางาหรานิ่งนอนใจว่าทุเรียนไทยจะผูกขาดตลาดทุเรียนในจีนได้ไปอีกนาน น่าจะรู้ตัวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าทุเรียนเวียดนามมีแนวโน้มจะแซงทุเรียนไทยเพราะข้อมูลตัวเลขเห็นได้ชัดเจนกว่า สองพันหกสิบห้า สองปีที่แล้วจีนนำทุเรียน แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ตันเป็นทุเรียนไทยมากกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น ตันหรือคิดเป็นสัดส่วนเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้ว สองพันหกสิบหก จีนนำเข้าทุเรียนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่สอง ล้านตันจำนวนนี้ทุเรียนไทย สี่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ตันและทุเรียนเวียดนาม สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน ตันโดยทุเรียนเวียดนามปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครองส่วนแบ่งตลาดจีนเพิ่มกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปีเองนะยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นพอมาถึงปีนี้ช่วงสามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเวียดนามแซงหน้าไทยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในการส่งออกทุเรียนไปจีนเพิ่มขึ้น สองจุดสี่ เท่าทั้งปริมาณและมูลค่าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ตัวเลขในช่วงต้นปีนี้ชี้ให้เห็นว่าส่วนแบ่งการตลาดของทุเรียนเวียดนามในจีนเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่ไทยนั้นส่งทุเรียนไปจีนตกลงเป็นอันดับสองหรือลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ปริมาณและ สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในแง่มูลค่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนแม้ว่าช่วงฤดูกาลหรือหน้าทุเรียนของไทยคือเดือนเมษายนพฤษภาคมเป็นต้นไป ไทยหวังจะเอาคืนจากเวียดนามแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะว่าผลผลิตทุเรียนของไทยมีปริมาณลดลงเสียหายไปกว่าครึ่งหนึ่งเพราะว่าขาดน้ำจากภาวะเอลนีโญเมื่อเราไม่มีของไปขายก็ยิ่งเปิดทางเวียดนามยึดตลาดได้มากขึ้นและมีแนวโน้มว่าตลอดทั้งปีนี้ทุเรียนไทยจะพ่ายแพ้ต่อเวียดนามอย่างราบคาบ แล้วทำไมทุเรียนเวียดนามได้เปรียบทุเรียนไทยเหตุผลที่ทุเรียนเวียดนามได้เปรียบทุเรียนไทยคือเวียดนามมีพรมแดนติดกับจีนทำให้ต้นทุนการขนส่งถูกกว่า ราคาขายของทุเรียนเวียดนามก็เลยถูกกว่าไทยคือราวๆ สี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อตัน เปรียบเทียบทุเรียนไทยที่ขายในราคา หกพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อตัน ต่างกันเกือบ สองพัน ดอลลาร์ต่อตัน หรือเปรียบเทียบเป็นตัวเลขง่ายๆ ก็คือว่าทุเรียนเวียดนามขายถูกกว่าทุเรียนไทยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้แล้วทุเรียนไทยที่ส่งออกไปขายให้ในจีน ส่วนใหญ่จะใช้การขนส่งทางบก คือรถบรรทุกเป็นหลักต้องขนส่งผ่านเส้นทางประเทศเวียดนามไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสาย อาร์ แปด อาร์ เก้า หรือ อาร์ สิบสอง ผมเอาแผนที่ให้ดูนะครับ และแน่นอนที่สุดเมื่อเป็นคู่แข่งด้านสินค้าส่งออกประเภทเดียวกันเวียดนามก็ต้องอำนวยความสะดวกให้ทุเรียนตัวเองมากกว่าอำนวยความสะดวกให้กับทุเรียนไทยทำให้ทุเรียนเวียดนามเข้าสู่ตลาดจีนได้รวดเร็วกว่ามีสภาพที่สดใหม่กว่าเมื่อเส้นทางขนส่งเราต้องอาศัยเวียดนามผ่านเวียดนามทางการเวียดนามก็อาจจะใช้วิธีการกักของคือปล่อยทุเรียนเวียดนามผ่านด่านเข้าจีนเร็วขึ้นแต่ประวิงเวลากักทุเรียนไทยเอาไว้นานหน่อยที่สำคัญที่สุดครับท่านผู้ชมครับปัญหาใหญ่ของทุเรียนไทยนั้นไม่ใช่แค่เรื่องโลจิสติกหรือการขนส่งแต่เป็นปัญหาที่เกษตรกรไทยและประเทศไทยเองไม่สามารถที่จะเข้าถึงตลาดทุเรียนจีนได้ด้วยตัวเองต้องอาศัยพ่อค้าคนจีนหรือล้งจีนหรือพ่อค้าจากประเทศอื่นๆเพื่อนำทุเรียนไทยเข้าสู่ประเทศจีน ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมเคยเล่าให้ฟังแล้วอธิบายแล้วอธิบายอีกผ่านรายการคุยเรื่องสนธิว่าผมพูดในตอนที่แฉทุนจีนสีเทาผูกขาดทุเรียนไทยในรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าออกอากาศเมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันหกสิบห้า สองปีที่แล้ว ด้วยเหตุนี้ล้งหรือพ่อค้าคนกลางซึ่งเป็นคนที่ได้กำไรมากที่สุดในการส่งออกทุเรียนแต่ทุกวันนี้ล้งในไทยกลับเป็นทุนของจีนตลอดทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อสองปีก่อนกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรในยุคนั้นคุมโดยพรรคประชาธิปัตย์คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และนายเฉลิมชัยศรีอ่อนที่ตอนนั้นมีที่ปรึกษาที่ชื่อนายอลงกรณ์พลบุตรเป็นที่ปรึกษาก็ออกมาตอบโต้ผมแบบข้างๆคูๆว่าจะไม่ยอมให้ใครมาผูกขาดทุเรียนไทยแต่วันนี้กระทรวงพาณิชย์ตกมาอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมซึ่งพิสูจน์ชัดแล้วว่าไม่ได้ทำอะไรกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวประเด็นครับท่านผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องล้งจีนที่ถูกกล่าวถึงกันมากนั้นเราจะไปโทษทุนจีนหรือชาวสวนทุเรียนหรือชาวสวนผลไม้ทั้งหมดก็คงไม่ถูกต้องเพราะชาวสวนต้องเลือกขายผลไม้กับคนที่ให้ราคาดีรับซื้อเร็วรับซื้อประมาณมากหรือจองเหมาสวนก็ยิ่งดี เพราะชาวสวนอยากได้เรือนเร็วขายได้แน่นอนราคาสูงไม่สนใจ ว่าจะเป็นทุนจีนหรือทุนไทยการแค่กฎหมายการแค่ปัญหานี้ทางการไทยออกกฎได้ว่าล้งต้องเป็นของคนไทยและห้ามใช้นอมินีแต่ต้องมีการรับประกันด้วยว่าล้งไทยจะมีเงินทุนในการหมุนเวียนซื้อทุเรียนจากชาวสวนได้ราคาดีเหมือนล้งจีนและมีศักยภาพในการนำทุเรียนไปขายที่จีนได้เหมือนล้งจีนมิฉะนั้นแล้วก็จะเกิดการขายเป็นทอดๆจากล้งไทยไปให้ล้งจีนส่งออกไปขายที่เมืองจีนซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีพ่อค้าคนกลางหลายคนก็ต้องกดราคารับซื้อจากชาวสวนท่านผู้ชมครับที่จริงแล้วหน่วยงานราชการของไทยมีมากมายแต่ไม่เคยคิดช่วยเหลือชาวสวนหรือวางยุทธศาสตร์ให้เป็นรูปธรรม ทั้งอตกสำนักงานพาณิชย์นกรุงปักกิ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นต้น หน่วยงานราชการไทยมัวแต่กินบุญเก่าหลงคิดว่าไทยเคยยึดตลาดทุเรียนจีนได้เกือบทั้งหมดไม่สนใจความจริงเลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่จีนใช้สิทธิพิเศษเฉพาะกับประเทศไทยประเทศเดียวตลอดไป ท่านผู้ชมครับทุกวันนี้ทุเรียนเป็นผลไม้เพียงไม่กี่ชนิดที่ปลูกแล้วได้กำไรและมีราคาดีทำให้เกษตรกรปลูกทุเรียนกันเป็นจำนวนมากทุเรียนเวียดนามปลูกกันเป็นไร่ขนาดใหญ่ทำกันเป็นอุตสาหกรรมเกษตรกรเวียดนามที่เคยปลูกกาแฟกันมากมายตอนนี้เกษตรกรเวียดนามหันมาปลูกทุเรียนแทนเพราะว่าความนิยมทุเรียนในหมู่ผู้บริโภคชาวจีนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับตอนนี้เวียดนามเป็นผู้ผลิตทุเรียนรายใหญ่อันดับสองของโลกแล้วยังปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองเป็นหลักไม่ได้ต่างอะไรกับเราเลยแม้แต่นิดเดียว ข้อมูลเวียดนามชี้ว่าช่วงหกเดือนแรกของปีที่แล้ว สองพันหกสิบหก การส่งออกทุเรียนของเวียดนามเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเก้า เท่าเมื่อเทียบกับปลายปีนอกจากนี้แล้วพื้นที่ปลูกทุเรียนของเวียดนามยังเติบโตรวดเร็วมากจาก สองแสนสามหมื่น ไร่ในปี สองพันหกสิบ มาเป็น เจ็ดแสน ไร่ในปัจจุบันยอดผลิตรายปีประมาณ แปดแสนหกหมื่นสามพัน ตันท่านผู้ชมครับเรายังมีคู่แข่งยังมีอีกเพียบทั้งมาเลเซียและฟิลิปปินส์และลาวเมื่อเราดูแนวโน้มระยะยาวคงไม่ใช่แค่ปีนี้ที่ทุเรียนไทยจะพ่ายแพ้ทุเรียนเวียดนามเพราะว่าเจอภัยแล้งแต่ในระยะยาวแล้วทุเรียนไทยยังจะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่หนักหน่วงมากขึ้นจากเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์รวมทั้งลาว และไม่ใช่แค่ทุเรียนสดเท่านั้นนะครับยังมีทุเรียนแช่แข็งที่ตอนนี้ทุเรียนมูชังคิงของมาเลเซียครองตลาดอยู่ และมีข่าวว่าจีนกำลังอนุญาตมาเลเซียสามารถส่งออกทุเรียนสดเข้าประเทศจีนได้ในช่วงปลายปีนี้อีกด้วยธนาคารแห่งประเทศไทยเคยวิเคราะห์ไว้ว่ามาเลเซียเป็นคู่แข่งกับประเทศที่น่ากังวลพอสมควรถ้ามาเลเซียสามารถส่งออกทุเรียนสดไปจีนได้ทุเรียนมูซังคิงที่ตอนนี้เป็นที่รู้จักคนจีนในระดับหนึ่งแล้วก็จะทำตลาดได้มากขึ้นนอกจากนี้แล้วมาเลเซียยังมีผลผลิตมากสัดส่วนส่งออกปัจจุบันยังน้อยทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของมาเลเซียก็จะมีอีกทางเลือกที่เป็นคู่แข่งของทุเรียนไทยอย่างแน่นอนที่สุดนอกจากนี้แล้วยังมีลาวที่ตอนนี้กลุ่มทุนจีนและเวียดนามเริ่มลงทุนปลูกทุเรียนในลาวจริงจังอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าผลผลิตจะต้องมีมากขึ้นอีกเยอะความได้เปรียบของลาวคือขนส่งได้เร็วกว่าไทยทั้งทางบกและรถไฟโดยเฉพาะเส้นทางรถไฟลาวจีนที่ตอนนี้ เป็นช่องทางใหม่ในการส่งออกทุเรียนจากไทยไปลาวและเข้าสู่ประเทศจีนนั้นถ้าลาวสามารถส่งทุเรียนออกได้แน่นอนว่าการจัดสรรตู้คอนเทนเนอร์และการอำนวยความสะดวกต่างๆจากลาวย่อมให้สิทธิพิเศษกับทุเรียนของตัวเองมาก่อนทุเรียนของประเทศไทยอย่างแน่นอนในขณะที่คู่แข่งหลายประเทศกำลังเร่ง speed เบียดแซงแย่งตลาดทุเรียนมูลค่าหลายแสนล้านในประเทศจีนแต่ทางพวกเราเมืองไทยยังหลงว่าทุเรียนไทยอร่อยที่สุดรสชาติดีที่สุดไม่มีชาติไหนสู้ได้เหมือนกับการที่เราหลงระเริงเมื่อสองปีที่แล้วว่าประเทศไทยครองตลาดทุเรียนจีนได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบหมดแต่วันนี้สัดส่วนตลาดเหลือไม่ถึงครึ่งนอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับเราต้องไม่ลืมเด็ดขาดนะว่ารสชาติความอร่อยขึ้นอยู่ความเคยชินและวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นด้วยเพราะมีข้อมูลว่าจริงๆแล้ว คนจีนอาจจะคุ้นเคยกับรสชาติทุเรียนเวียดนามมาตั้งนานแล้วเพราะก่อนจีนจะเปิดตลาดให้เวียดนามส่งทุเรียนไปขายได้มันมีทุเรียนเวียดนามสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยส่งไปขายที่จีนและตอนนี้ยังมีอดีตล้งไทยหลายรายตอนนี้ไปทำล้งส่งทุเรียนจากเวียดนามไปขายที่จีนคนส่งออกทุเรียนในภูมิภาคนี้ต่างรู้ดีว่าตลาดทุเรียนในประเทศจีนยังมีความต้องการอีกมากเพราะอัตราการบริโภคทุเรียนต่อคนจีนยังไม่สูงนักเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศบริโภคทุเรียนอื่นๆคนจีนทั่วประเทศกินทุเรียนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด กิโลกรัมต่อปีต่อคนถ้าดูเฉพาะเมืองใหญ่ของจีนการบริโภคทุเรียนของจีนในเมืองอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า กิโลกรัมต่อปีถือว่าน้อยมากท่านผู้ชมครับคนไทยกินทุเรียนเฉลี่ยเกือบห้ากิโลกรัมต่อคนต่อปีชาวมาเลเซียกินทุเรียนมากถึง สิบสองจุดหกสอง กิโลกรัมต่อคนต่อปี และถ้าเราตั้งเป้าว่าอีกห้าปีข้างหน้าจะทำให้คนจีนกินทุเรียนเพิ่มเป็นหนึ่งกิโลกรัมต่อคนต่อปีแปลว่าในประเทศจีนต้องการทุเรียนเพิ่มขึ้นกว่าหนึ่งล้านตันแต่คำถามมีครับว่าเมื่อตลาดทุเรียนในประเทศจีนขยายตัวใหญ่ขึ้นแล้ว ทุเรียนที่ส่งเข้าไปในขายเมืองจีนมากๆจะเป็นทุเรียนจีนหรือทุเรียนเวียดนามหรือมาเลเซียหรือฟิลิปปินส์หรือทุเรียนลาวสรุปแล้วคุณภูมิธรรมครับคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของพ่อค้าเกษตรกรประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับคุณไม่ใช่พ่อบ้านตระกูลชินวัตรรับหน้าที่นี้มาเก้าเดือนสิบเดือนก็เดินหน้าตั้งหน้าตั้งตาฟอกขาวให้คนตระกูลชินวัตรอย่างเดียวรอบที่แล้วคุณมาให้สัมภาษณ์โกหกแบบหน้าด้านๆว่าทักษิณนั้นเอ็นเส้นเอ็นไหลขาดเอ็นเปื่อยยุ่ยคนเขาหัวเราะกันทั้งบ้านทั้งเมืองนี่ยังจะมาฟอกขาวข้าวสิบปีให้น้องสาวทักษิณอีกคุณภูมิธรรมครับคุณทำอะไรไม่อายประชาชนก็อายตัวเองอายญาติพี่น้องคุณอายลูกหลานอายบรรพบุรุษของคนไทยด้วยนะครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม